Baby, I'm a boy, and you're a girl.
สวัสดีครับชื่อเอ็มครับปรีชาคำเอื้อจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ชั้นปีที่สี่ครับ สาขาโฆษณาครับ สาเหตุที่อยากมา cast ก็คือได้ยินเรื่องออนไลน์แคสติ้งก็เลย น่าสนใจแล้วก็อยากลองร่วมงานกับทางทีมงานละคอนVarasarn แล้วก็อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองด้วยครับ ร้องเพลงครับ เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บเลี้ยงส่งให้เธอกับเขาได้รักกันนานๆขอให้คนโชคดีพ้นจากคนคนนี้ที่เธอไม่ต้องการ เช็คบิลที่ฉันซื้อความเสียใจฉันจะจ่ายเอง
ฉันผิดเองที่ทำให้เธอพาไปฉันผิดเองที่ทำให้เธอบ้าไป ฉันรู้ดีว่าทำให้เธอคลั่งไคล้แต่จะทำยังไงก็ไม่รู้ฉันผิดเองเธอรักมากมายฉันผิดเองจนต้องมาเจอกับความวุ่นวายแต่เธอนั้นต้องเข้าใจ เพราะฉันไม่อาจรักเธอได้ทุกคน